สวัสดีครับ วิถีควาญชรามาอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้มาแตะเช้าครับมากินหญ้า หญ้างามพี่น้อง หญ้างามมาแตะเช้า หมอกยังบ่ทันเหียดบ่ทันแห้งเลยพี่น้อง หมอกยังบ่ทันแห้งเลยเข้ามุ้งเลยยังบ่ทันแห้งอยู่ พามากินว่ามันสิบ่กิน กินอยู่พี่น้อง กินก็กินเพราะปานนั้นละ ก็ดีอยู่เพิ่นกินให้พี่น้อง กินก็กินแตะปลาย ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ว่าแต่กินให้ ก็ดีแล้ว วิถีควาญชรา พาช้างมากินหญ้า พี่น้อง นั่น สิเริ่มเล่นดินแล้วได้อมัน หอบเอาหอบเอา หญ้างามมันเศร้าเห็นหยังเศร้าบ่ดึง เศร้าไวๆบ่ดึงก็มี จักเศร้าเห็นหยัง เออกินไปล่ะกินไป เดี๋ยวก็พากลับแล้วมันฮ้อนมัน มันนี่แดดฮ้อนเข้าโมงแล้วยัง ยังแต่ว่า หมอกยังบ่ทันแห้งเลย หญ้างามพี่น้องหญ้างาม ยอมรับว่าหญ้างาม บ่ทันยาว พอพอดีๆเลย ถ้า ถ้ากินจำๆนี่โอ้สุดยอด นี่เพิ่นบ่กินจำให้ดอกพี่น้อง เพิ่นบ่กินจำให้ดอกเพิ่นสิบ่ค่อยหิวหรอวะให้จังได๋บ่ ว่าบ่หิวก็คือกินกินอยู่ กินเพิ่นกินซ่าๆคือบ่อยาก พามากินคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย <coughs> มีหน้าที่เลี้ยงช้างก็ต้องเลี้ยง เลี้ยงให้เพิ่นดีที่สุด ให้กินดีที่สุด ดูแลให้ดี เท่าชีวิตเจ้าของครับ ดูแลเท่าชีวิตเลย ก็ถือว่าเป็น ส่วนหนึ่งในครอบครัวเฮาคือกัน ถ้าสมมุติว่าเป็นญาติพี่น้องหรือเป็น ซ้ำคนในครอบครัวเฮาคนหนึ่งครับ ช้าง เฮาสิถือจังซั่น เฮาสิฮักกัน เออ ถือว่า หนึ่งในครอบครัวเฮา ดูแลอย่างดีดูแลกันอย่างดี ถ้อยที่ถอยอาศัยพี่น้องเอ้ยเฮาเฮาหาหากินน้ำสร้างสร้างขาหากินน้ำเฮา พากันมาหากิน มันมาเสียแต่โควิดเข้ามานี่ละมันบ่มีเงินเดือนพี่น้อง บ่มีเงินเดือนเลย สร้างก็กิน กินไปเลี้ยงกันไปพี่น้องเลย สถานการณ์ยังสี่ โควิดกำลังระบาดหนัก บ่มี คงสิบ่มีกำหนดดอกพี่น้องสิเปิดสวนสิเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามานี่คือสิบ่มี <laughs> ปีนี้โอ้ยากอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ทำใจทำใจ อดทนเอาพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้นะครับเด้อ เฮาเฮาเฮา เฮา ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพแข็งแรงทั่วหน้าทั่วตากัน มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใด ก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ เบิดทุกข์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยเด้อพี่น้องเลย ให้ปลอดภัยจากโควิด แต่ความสุขความเจริญทุกทีพาลาติการ เทินสา